สวัสดีค่ะ เช่นเดิมเหมือนเคยพี่น้องตาบ่ดีมองบ่เห็นกล่อง <laughs> ว่าเป็นหยังค่ะมื้อนี้เอาผักมาโชว์ก่อนผักของเราก็จะมีมะเขือเปอแปะมีผักกาดขาวด้วยค่ะพี่น้องค่ะผักกาดขาวแล้วสิ่งที่ได้เลย เอ้า ผู้เจ้าพี่น้องโอ้ ผู้เจ้าพี่น้อง ค่อยลืมค่อยได้หมกหน่อไม้มานำพี่น้องค่ะโอ้ยสิเป็นเนาะลืมข้าวมีผักด้วยค่ะข่อยก็ว่าอ้าวข่อยสิเอาผักมากินกับหยังลืมคิดพ่อว่าข่อย มีหมกหน่อไม้พี่น้องจ๋าลืมคิดพ่อว่ามีหมกโอ้ยทุกคนค่ะขออนุญาตตากับกล่องสีม่วงบ่เห็นเมื่อกี้นี่ขึ้นตัวหนังสือ ว่ามันเพิ่นขึ้นอีหยังพี่น้องกล่องใส่บ่ได้บ่หรือว่าจังใดแต่ว่าเบิ่งมัน มันก็เดินอยู่นะคะกล้องมันเดินอยู่พี่น้อง อันนี้คือแกงเห็ดเด้อค่ะแกงเห็ด เห็ดหยังว่าแม่ค่ะว่าเห็ดป่าพี่น้องค่ะแกงเห็ดป่านั่นแหละค่ะมื้อเจ้า เห็ดอีหยังบุเห็ด เดี๋ยวเด้อทุกคนข่อยกระเบื้องบ่ออกว่ามันคือเห็ดหยังแต่ว่าด้วยความก็อยากกินเนาะทุกคนถ้าจะไปซื้อมาแกงเองเราก็ดูบ่ออกเด้อค่ะมื้อเจ้าพี่น้อง นี่เด้อค่ะทุกคนค่ะคือเอิ้นแกงเห็ดอีหยังดอกพี่น้อง อันนี้คาดว่าลูกสาวขนาดสิกินน้ำบ่เป็นเด้อค่ะทุกคนนี่เป็นเห็ดแบบนี้เด้อค่ะ ไม่รู้ชื่อเห็ดนะคะทุกคนแต่เป็นคนชอบกินเห็ดนะคะน่าจะกินได้อยู่โอ้ยแกงเห็ดขมดอกค่ะพี่น้องเนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นเห็ดขมเลยค่ะว่าจังใดแกงเห็ดขมตัวนี้ แกงเห็ดขมด้วยค่ะแล้วก็มีมกหน่อไม้ อันนี้คือไก่ซื้อมาให้ลูกสาวนางคงไม่กินกับเรานางคงกินไม่เป็นด้วยค่ะทุกคนค่ะเอา ได้ข้าวเหนียวอ่อนตอนแอนแตนคือเกาเหมือนเดิมด้วยค่ะเมื่อจอพี่น้อง ข้าวเหนียวถุงละจักบาทบวกห้าบาทที่ใดบุพี่น้องอิ่มบ่บัดที่นี่คือถุงหน่อยแท้ <laughs> จะอิ่มไหมทำไมถุงน้อยแท้บาทที่นี่พี่น้องมาคำแรกสิกินหยังคำแรกก็สิสดเห็ดนี่แหละพี่น้องสดเห็ดเนาะค่ะ สดเพิ่งรู้เพิ่นต้มใส่ใบบักขามบ่เปรี้ยวๆจักหน่อยเนาะ อืม พี่น้องได้อยู่ แกงเห็ดอ่ำ เห็ดขม แกงเห็ดขมนะคะทุกคน บ่บ่เป็นมีเห็ดขมอย่างเดียวค่ะมื้อเจ้าพี่น้อง อันนี้สิเป็นเห็ดไข่น้ำนั่นบอกเบิ่งบ่ออกพี่น้องค่ะ มีเห็ดขมด้วยเห็ดรวม อืม แซ่บเนาะ รู้แล้วบัดนี้จะมากินหมกหน่อไม้หมกหน่อไม้พันปีของเราเด้อค่ะหมกในตู้เย็น อืม ผักกาดขาวของเจ้าพี่น้อง อืม หมกหน่อไม้ใส่หมูค่ะพี่น้องค่ะมา อืม